เที่ยวที่กาญจนบุรีนะคะ
ค่ะ
เส้นทางรถไฟสายมรณะ ไปแล้วเขาจะออกกันแล้ว นั่งชิวๆมาแป๊บเดียวเองถึงละ โอ้ยตรงนี้สวยมากสวยมาก นี่น้ำตกไทรโยคน้อย
น้ำอ่ะมันเย็นไหม
น้ำมันร้อนมั้ง อู้เย็นมาก
ปากสั่นไงนะ
เขาบอกว่าคนไทยอ่ะพอๆกับหมอนรองรถไฟเลย
เย้ทัน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่กาญจนบุรีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราจะไปน้ำตกแต่เรานี่เรารีบเราขึ้นก่อน ขึ้นตรงไหนก็ได้เหรอ ได้เลยใช่ไหมคะ ไปแล้วเขาจะออกกันแล้ว ไหนอะ เราไปกับฝรั่งดีกว่า มาอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันที่อุ๊ยไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันที่น้ำตก
โอ้ตรงนี้หน่อย
อะไรนะ เราน้ำตกสถานีน้ำตกใช่ไหม
สถานีเขียนว่าน้ำตกเลย
สถานีน้ำตก
ธนบุรีน้ำตก
เพื่อที่จะไป
39
เส้นทางรถไฟสายมรณะค่ะ แต่งหน้าไหม
โอ้ย <laughs> เห็นหนูด้วยเหรอ
<laughs> เห็นสิ มันเปิดได้เปล่า ไม่ใช่หรือเปล่าเธอมันไม่ใช่หน้าต่างอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ ค่ะ
อ๋อมันผลักออกไปเหรอคะเฮ้อ ดัน อ๋อ มันจะลงข้างล่างเหรอคะอ๋อเดี๋ยวระวังนิ้วนะ ยิบระวังนิ้วมือนะ
ทำไม่เป็นหรอก
<laughs> ยกข้างบนแล้วผลักข้างล่าง
หนูถือให้ถือให้ โอ้ยเราต้องหลบให้คุณลุงผู้ชำนาญการ
คุณขาช่วยหนูด้วยค่ะหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา
พิเศษ มันพังหรือเปล่าคะมันบวม
ไม้มันแตก มันน่าจะไม่พังนะคะไม่เป็นไรครับ โอ้
ว้าวเก่งมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูถอดใจไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณลุงโอ้โหคุณลุงช่วยเปิด
หนูลองนั่งตรงนี้บ้าง
โล่งละ
อยากเห็น
<laughs> ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่อะไรนะ สถานีน้ำตกนะคะ ที่กาญจนบุรีเนาะเป็นเส้นทางรถไฟสายมรณะนะคะวันนี้
เนี่ยมันเป็นตลาดน้ำเย็น
คลาสสิกมากเลยนะไหนไหนไหน
ตลาดสาราน้ำเย็น
หรอ โอ้ยตรงแถวนี้มีตลาดด้วยอ่ะเพิ่งรู้นะเนี่ย
ตลาดเยอะมากตรงนั้นก็ตลาด
ออก 7:45 เมื่อกี้มาถึงตอน 7:40
42
42ด้วยซ้ำ
เราซื้อตั๋ว
นึกว่าจะไม่ทันละ ตอนแรกจะเปลี่ยนแผนแหละไปงั้นเราไปราชบุรีไป <laughs> ทันอยู่ทันอยู่นี่ไง
เพราะว่าเราถึงไม่ผิด
รถไฟชั้น3 39 บาทเองอ่ะทุกคนเนี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้ คลาสสิกเนาะ
หนูมีของกินด้วย
โอ้ยนี่ โอ้ยตายละ
ไม่เข้าบ้านแอบไหน
<laughs> พกมาด้วยเหรอ นี่ไงคุณป้าเขามีขายหรือเปล่า เขามีของขายนะ บนรถไฟมันต้องมีของขาย เราต้องซื้อของขาย
ชั้นของเราน่าจะมี
ฉันอยากกินอยู่เดี๋ยวดูก่อนว่าไม่มีอะไรให้เรากินบ้าง
แต่ ลืมว่า บอกว่า
สำหรับเส้นทางรถไฟสายมรณะนะคะ จริงๆ แล้วจะเริ่มต้นที่ชุมทางหนองปลาดุก จังหวัดราชบุรีค่ะ ยาวไปจนถึงเมืองในฝั่งของประเทศพม่า มีระยะทางถึง 415 กิโลเมตร เส้นทางรถไฟนี้สร้างโดยญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่อลำเลียงอาวุธจากฝั่งไทยไปพม่า ในการช่วยกองทัพของตนสู้กับอังกฤษ เหตุผลที่เลือกทำเส้นทางรถไฟ เพราะญี่ปุ่นมีความชำนาญในเรื่องของการรบทางรถไฟมากกว่าเส้นทางอื่น โดยเลือกเส้นทางผ่านช่องทางด่านเจดีย์3องค์ ด้วยเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ไทยและพม่าใช้สู้รบกันบ่อยที่สุด และเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุด แต่กลับกลายเป็นว่าเส้นทางนี้นะคะ เป็นเส้นทางที่โหดที่สุด เนื่องด้วยสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาหินปูนของเทือกเขาตะนาวศรีและแม่น้ำหลายสาย ซึ่งมีคนคาดการณ์กันเอาไว้นะคะ ว่าจริง ๆ แล้วทางรถไฟเส้นนี้ น่าจะใช้เวลาประมาณ 6-8 ปีกว่าจะเสร็จ แต่ญี่ปุ่นกลับใช้เวลาเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น นั่นหมายความว่าต้องใช้แรงงานเป็นจำนวนมากถึงจะทำได้รวดเร็วขนาดนี้ โดยแรงงานที่ได้นะคะ ก็เกณฑ์มาจากเชลยศึกหลายรูปแบบค่ะ มีทั้งชาวอังกฤษ ชาวออสเตรเลีย หรือแม้กระทั่งพลเรือนชาวเอเชียในละแวกนั้นรวมถึงคนไทย รวมๆทั้งหมดประมาณ 300,000 กว่าคน ในสภาวะการทำงานอย่างหนักหน่วง 7 วันต่อสัปดาห์ หรือทุกวันแบบไม่มีวันหยุดนั่นเองค่ะ บางคนนะคะก็ต้องยืนแช่น้ำวันละหลาย ๆ ชั่วโมง บ้างก็มีบาดแผลเน่าเปื่อยจนติดเชื้อเสียชีวิต และสภาพความเป็นอยู่อาหารการกินก็ไม่ได้เอื้อเลยค่ะ บางคนถึงกับขาดสารอาหารเพราะกินแต่ข้าวกับเกลือเพียงเท่านั้น จนมีการสรุปจำนวนผู้เสียชีวิตจากการสร้างทางรถไฟเป็นหลักแสนคนกันเลยทีเดียวค่ะ
มาถึงที่สถานีอะไรนะ สะพานข้ามแม่น้ำแควละสถานีอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> มาถึงตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ย นี่ คนเขาขึ้นลงตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะ พอๆกับสถานีที่แบบ สถานีกาญจนบุรีเมื่อกี้ที่เราผ่านมาเลย
สะพาน
เออใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะนั่งชิวๆมาแป๊บเดียวเองถึงละ เดี๋ยวไปสถานี
วันนี้มีแดดแต่ไม่ร้อนมากด้วยแหละ
เออ เดี๋ยวไปสถานีต่อไปกันค่ะใกล้มากเลยอะนะ
ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ถือเป็นสะพานข้ามที่ใหญ่ที่สุดบนเส้นทางรถไฟสายมรณะนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งสร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2486 แต่ว่าในปีถัดมาก็ถูกฝ่ายสัมพันธมิตรนะคะ ทิ้งระเบิดทำลายสะพานขาดครึ่ง และหลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2488 ญี่ปุ่นก็ประกาศแพ้สงครามค่ะ ถัดมาอังกฤษจึงยึดเส้นทางรถไฟแห่งนี้ ก่อนที่ไทยของเราจะขอซื้อในงบ 50 ล้านบาท โดยได้ทำการบูรณะแค่เพียง 77 กิโลเมตรเท่านั้น จากชุมทางหนองปลาดุกไปจนถึงสถานีน้ำตกนั่นเองค่ะ
มาถึงถ้ำกระแซแล้วค่ะอุ้ยมีน้ำพุด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เขามีโรงแรมอยู่แถวนี้ด้วยนะทุกคน ถ่ายอะไรกันอ่ะ ใช่เขาถ่าย แม่น้ำเหรอ
ฉันชอบฝั่งนี้ฉันก็จะชอบ
นี่คนก็จะมาถ่ายรูป
แม่น้ำ
นู่นไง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  นี่ เส้นทางรถไฟสายมรณะนะคะตรงนี้มันเป็นแบบ โค้งที่มัน สวยที่สุด เป็นทางที่แบบทำเรียบริมหน้าผาไปเลยอ่ะ อุ๊ยสวยมากสวยมาก แล้วเขาก็ค่อยๆไปนะเขาก็ชะลอค่อยๆไป อยู่ตรงสถานีถ้ำกระแสใช่ไหม ถึงแล้วเลยมาแล้วไม่ใช่เหรอหรือข้างหน้าข้างหน้าเหรอ อ๋อ เนี่ยคนเขาก็จะเริ่มแบบ ลุกฮือ <laughs> ลุกขึ้นมาดูละ เต็มแล้ว คือเขาตัดตรงหน้าผาเลยใช่ไหมหรือว่ายังไงอ่ะไม่รู้อ่ะ เพราะว่ามันทำเรียบริมหน้าผามันก็จะต้องแบบขุดมันต้อง กระแซะ หรือเป็นที่มาของเขา <laughs> ถ้ำกระแซะหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม ว่าจุดตรงนี้มันจะเป็นสถานีอีกสถานีหนึ่งที่สามารถลงไปได้แล้วก็เขาก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรนิยมมาถ่ายรูปกันตรงแบบสะพานตรงเนี้ยตรงรางรถไฟอ่ะ เดินมา แต่เราไม่ได้ลงตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปลงที่สถานีน้ำตกโอ้ยตรงนี้สวยมากสวยมาก ว้าวเป็นเวิ้งตรงนี้เลยใหญ่มาก นี่คือแม่น้ำแควนะคะ โอ้ยสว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 ย ค่อยๆไปเนิบๆช้าๆเวอร์
เดินไปไหม
กิโลครึ่ง
แล้วแต่พี่ดุ๊กนะหนูได้หมด
นั่งสามแถวไปเถอะสองแถวไปเถอะ
หนูเดินได้พร้อม
ร้อนค่ะ ไม่ออกทางนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้นี่เขาก็ลงมา
ไปค่ะเรามาถึงกันแล้วค่ะที่สถานีน้ำตกนะคะตอนนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีลาบหมู <laughs> มีสถานี ส้มตำปูปลาร้าข้างล่างอีก นี่ไงเขา ขึ้นรถ เดี๋ยวเราไปหา รถสองแถวไปที่ น้ำตกไทรโยคน้อยกัน
เขาขึ้นทางโน้นไง
เออไปดูสิ เท่าไหร่นะ
ไม่รู้
ละ20 บาทถึงแล้วค่ะทุกคน คนเยอะมากเลยอ่ะวันอาทิตย์
สองแถวมาเหอะ20 บาทเองร้อน <laughs> ปะ
ไกลอยู่นะ เออตอนแรกว่าจะเดินมาไกลอยู่นะแต่ก็โอเคนั่งสองแถวมา20
กินอะไรไหมไม่
บาทแป๊บนึง กิโลกว่าไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าหิวข้าวว่ะ
ปะไปทางนี้ไหมคะ
ไปหาร้านกิน
น้ำตกไปทางไหนยัง
<laughs>
น้ำตกไปทางไหนข้างบนอ๋อ เรากินข้าวก่อนแล้วเราค่อยไปดูแล้วกัน
นี่ไงน้ำตกน้ำตก ตรงอยู่ฝั่งนู้นได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ ฮะ หาอะไรกินก่อนหาอะไรกินก่อนหิวมากตอนเที่ยงแล้วตอนนี้มัน
เที่ยง40
40แล้วเหรอ
yes
เออ ใช้เวลาเดินทางประมาณนั้นแหละ4 ชั่วโมงกว่าๆ
<laughs>
<laughs> จาก
มันแวะเยอะ
สถานีธนบุรีมาถึงน้ำตกตรงนี้แล้วก็ต่อมาแป๊บเดียวนะ5
ชิว
นาที
ๆอืม
ถึงตรงน้ำตกละ เหรอเสียงรถไฟจริงเหรออุ๊ย นี่น้ำตกไซโยกน้อยค่ะ ขึ้นบันไดไปเลย เอาคือมันคือเสียงรถไฟจริงเหรอ
หรือว่าใช่ หรือว่าเขาจำลองเสียงเหรอ ไม่รู้
ทำไม
พี่ทุกบอกว่าจำลองไง
เขาต้องแบบ มันมีจำลองอยู่นะ
หนูว่ามันเหมือนของจริงนะ
มันคือของจริงนั่นแหละแต่เอามาตั้งโชว์อย่างเงี้ยไง หรือเขาเอามาจอดตรงนี้เลยเหรอ
นั่นแหละกำลัง
แล้วทำไมเราไม่นั่งมาเลยล่ะงั้นอะ เนี่ย โอ๊ยเหนื่อยจังเลย
เนี่ยมันคือเสียงจริง ขบวนพิเศษนำเที่ยวมันเป็นรถไฟของขบวน
อ๋อ ที่มันมาจากหัวลำโพงใช่ไหม
แล้วก็มาลงถึงนี่ที่เขาบอกไงที่คุณลุงบอกว่าใช่
โอ้ เออเลิศเลิศเลิศ
ไม่ต้องต่อรถที่เขาบอกว่าไม่ต้องต่อรถสองแถวแล้ว
อ่า ขึ้นที่หัวลำโพงมาตอนเช้าตรู่ <laughs> เช้ามากๆเลยนะ
พอกัน6 โมง
เหรอ
6 โมงครึ่งหรือ6 โมงเท่าไหร่แหละ
แล้วมาถึงตรงนี้เลย
ใช่
ยิงยาวๆอันนี้ไง น้ำตกไซโยกน้อยค่ะ แล้วเราจะเดินเข้าไปข้างใน แต่มัน120 บาทเลยนี่ใช่ไหมที่เธอถามเขาอะโทรไปถามเขา
ถ้าพัดลมประมาณ120แต่ถ้าแอร์ก็ประมาณ200กว่า
อืม
แต่มันชอบเต็ม
มันไม่ชอบเต็มหรอกมันเต็มตลอดแหละจองไม่ค่อยทัน
ต้อง อุ้ยมีนวดแผนโบราณ เอ้ยฉันหมายตาละ
นี่ไงรถไฟนี่ไง เป็นรถไฟ
อันนี้น่าจะจำลองที่พี่ดุ๊กบอก
ใช่
หัวรถจักรรฟท support รฟท every day นะหนูอะ
อืม
ทำงานก็รฟทไง
อ๋อ รถไฟฟ้าเหรอขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช
อ๋อนี่ไงมันมาสิ้นสุดตรงนี้นี่รางรถไฟเก่านี่
อ่า
จบตรงนี้
มาถึงแบบน้ำตกจริงๆเลย
อืม ตั้งแต่สมัยสงครามโลกอ่ะที่เขาสร้างไว้อ่ะ
มันเป็นภูเขาแล้วเขาเจาะมาแล้ว
ใช่ใช่เขาเจาะภูเขามาเลยเธอ แรงงานเป็นไม่รู้กี่แสนคนนะไม่รู้กี่แสนคน เขาบอกว่าคน พอๆกับหมอนรอง รถไฟเลยหมอนรองรางรถไฟอย่างเงี้ย นั่นน่ะคือประวัติศาสตร์
คนประเทศอะไร
โอ้ยหลายประเทศ
เป็น ส่วนใหญ่ที่เป็นเฉลย
เอาทิ้งด้วยได้ไหม
คนนี้ด้วยป่ะ
หลายประเทศนะแบบทั้งมีแบบออสเตรเลีย
ฝรั่ง
ยุโรปฝรั่งอย่างนี้ก็มี
ที่เราไปดูที่สุสานนั้นใช่ไหม
ใช่สุสานนั่นแหละสุสานอะไรนะ จำไม่ได้ละสุสาน
แต่สุสานที่มัน มีหนึ่งแท่นแล้วก็มีหลายๆชื่อ
สุสานที่ เออเออเออที่สุสานที่อยู่ตรง
ในเมืองอ่ะ
กลางเมืองอยู่หน้าสถานีรถไฟนั่นแหละสถานีรถไฟกาญจนบุรีน่ะ
ไกลออกมาอยู่นะใช่ไหม
เออ สุสานสัมพันธมิตร อะไรสักอย่างนี่น้ำตกไทรโยคน้อยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างใน เย็นนะร่มรื่นมากเลยค่ะ
ถาม
นี่เขาเล่นน้ำกันมาโอ้นี่ไงมันมีตรงตั้งแต่ตรงนี้เลย
สไลเดอร์ลงไปเลยเนี่ย
อืม
ตึ๊ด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 
คือต้นแหก
มีน้ำมีกาแฟตรงนี้ด้วยร้านน้ำ
นะ <laughs> ยังเล็งเธอยังเล็งหากาแฟอยู่เหรอ
กินแล้วกินแล้ว กินแล้วแต่ว่าแค่แบบเออเผื่อใครอยากมาอุดหนุนอุทยาน
สดชื่นมากเย็นมากคนฉ่ำมากมันเป็นวันอาทิตย์ด้วยแหละคนเลยเยอะ
อืม
เด็กอะ ครอบครัวมากับครอบครัวอย่างเงี้ยเด็ก อืม โอ้เย็นนะมีลำธารอย่างงี้ด้วย
โอ้มีข้างบนอีกค่ะ
เดี๋ยวเราไปนั่งพัก
คนเยอะมาก
นั่งเล่นอยู่แถวนี้แล้วกันเออนั่นไงนั่นไงโซนตรง
ดูเด็กเล่นก็เย็นแล้วหนูอะ
โซนข้างหน้าโซนอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบ
เออ
ที่มันใหญ่ที่สุดนะตรงเนี้ย
อุ้ย
โอ้ยสูงสูงสูงเลย เออเดินไปดูสินางเมาคนถ่ายรูปไปละมาเจอคนอินเดียอีกแล้ว คนอินเดียเยอะมากเลยเนาะมันช่วงนี้ <laughs> ทำไมเหรอ
ทุกคนทำท่านี้
เออ โอบรับน้ำตกอย่างนี้ไง นี่เขมวพุงด้วยเขาเขมวพุงด้วย
ผอมเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวรอดูตอนถ่ายเสร็จ
<laughs>
อ่ะเธอมาสิเธอสลับสลับสลับนั่นไงพุงออกมาแล้ว
อ้าว เธอมาตรงนี้สิ
พุง comeback ค่ะ
<laughs> เนี่ยมันจะมีทางขึ้นแบบเป็นบันไดขึ้นตรงนี้อะทุกคนเนี่ย
ทุกคนเดินชิลดูไม่ลื่นเนาะ
เดิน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 ขึ้นไปดูน้ำตกข้างบนนะคะ เห็นไหม
อยากจับน้ำอ่ะมันเย็นไหมไม่รู้
เออ น้ำมันร้อนมั้ง
มันอุ่นไหมหรือว่ามันเย็นเจี๊ยบอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ อาจจะเย็นเจี๊ยบโดนใจก็ได้
มันไหลมาจากไหนอ่ะ
น้ำตกไง
ต้นน้ำเหรอ
ต้นไม้
มันมีน้ำอะไรอยู่ข้างบนไหม
น้ำอมฤต
<laughs>
<laughs> น้ำอะไรล่ะ
มันไหลมาจากไหน
แล้วไหลมาจากภูเขาไหลมาจากตาน้ำอย่างนี้ไง
อ๋อ
มีตากับยายน้ำ แล้วก็ไหลออกมาเป็นแม่น้ำนี่เห็นไหม
<laughs>
<laughs> มันก็ถูก
ตายายแล้วก็เป็นแม่
ตายายก็ไหลลงมาเป็นแม่น้ำ
ตกลงมาเป็นแม่
แล้วก็ยุงมาไข่ก็กลายเป็นลูกน้ำ
ถ้า น้ำขังก็จะมี
ลูกน้ำเออเห็นไหมมันเชื่อมโยงหมด
น้ำ
<laughs> ตอนแรกกะว่าจะมา ลงเล่นน้ำแต่
อุ้ย คนนั้นเป็นตัว
ดิฉันคิดว่าพื้นที่ไม่น่าเอื้ออำนวยให้เราแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์มันเป็นวันหยุดของเด็กอะเด็กเต็มเลยเนี่ย
เพิ่งรู้ว่าครอบครัวเขานิยมมาเที่ยวแบบนี้กันเนาะ
โอ้ ใช่คนไทยอะเนาะแบบมันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปแบบเที่ยวน้ำตกในเมืองเราอยู่กรุงเทพก็จะแบบไปแล้วเที่ยวห้าง
ไปห้าง
เออไปที่เย็นๆอ่ะคนไทยชอบความเย็น <laughs> เนี่ยเขาถึงไปชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นชอบไปเที่ยวอะไรที่มันเย็นๆกันอย่างเงี้ย
โอ้เด็กคนนี้ดำน้ำเก่งมาก
เออ
ได้นั่งเมาส์ฉันก็ happy แล้ว
เออ แค่นี้ก็พอละ
ฉันติดเมาส์ มาเรามาแช่เท้ากันตรงนี้ดีกว่า
อ่าได้ค่ะ
นี่มัน introvert ของ
ใช่
พี่ดุ๊ก ที่ตรงนั้นน่าจะเหมาะกับเป๊ก
ตรงนั้นคนเยอะเกิน
พี่ดุ๊กมาวางกระเป๋าตรงนี้ค่ะ
แล้ว ไหนๆก็มาน้ำตกแล้วขอแตะน้ำตกหน่อย
พี่ดุ๊กจ๋า
อุ้ยเย็นจังเลยไม่เคยแตะ
เอากระเป๋ามาวางเดี๋ยวมันดูเลอะละ
<laughs> เย็นจังเลยไม่เคยแช่น้ำตกแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต้
เย พับขางเกงขึ้นก่อน
เธอจะลงนะเธอจะแช่น้ำตกเหรอ
เอาเท้าแช่ให้มันโดน
ไม่อยากเปียกอ่ะกลัวน้ำอ่ะ
ไม่เปียกโดนน้ำ
ไม่ได้ฉีดวัคซีนมาไง
พิษสุนัขบ้า
เป็นโรคกลัวน้ำอ่ะ น้ำลายฟูมปากเลยไม่เห็นเลยเนี่ย
หมา พิษสุนัขบ้าและ จริงๆเอาชุดว่ายน้ำมาด้วยนะเนี่ยล้อเล่น
เลยเหรอ
ไม่ใช่แค่ใส่สปอร์ตมา
ฮะ เราจะทำการแช่น้ำค่ะ
สปาจริงๆเขามีนวดด้วยนะที่นั่น
<laughs> นั่งเล่นเย็นๆตรงนี้แหละพอละอุ้ยเย็นมาก
เย็นไหมคะ ไหนทำปากสั่นเหมือนเด็กคนนั้นสิ
<laughs> เย็นมาก
ปากสั่นไงนะ
เนี่ยเด็กคนนั้นสั่นเลยแต่คือทุกคนอุ้ยแต่มันเย็นจริงๆทิปมันเย็นมาก
อู้ เย็นมา
เย็นมากเลย
ก เย็นสบาย
แก่มาก
<laughs> พี่ดูเราเอาเท้าเหยียบหินเออดี
ไม่ก็คือเห็นเด็กเขาเล่นกันเต็มเลยไงก็เลยไม่กล้าลงไปอย่างเงี้ย
มันเหมือนมีแต่เด็กเล่นอ่ะ
เออ แล้วก็แบบแน่นไปหมดเลย
นี่พี่ดุ๊กเมื่อก่อนคือน้ำเท่านี้ก็โดนไม่ห้ามเล่นเหรอ
ใช่อันนี้แหละไม่ได้เลยค่ะแค่นี้แหละเป็นลำห้วยประมาณนี้แหละแม่ฉันไม่ให้ไปแม่ฉันแบบโอ้โหโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแม่ฉันกำลังแบบทำงานอะไรนะ
<laughs> สวน
ตัดทำสวนตัดต้นไม้อยู่
เออ
เจอรู้เรื่องเท่านั้นแหละโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามค่ะหลังบ้าน
แล้วพี่ดุ๊กไปกับใคร
ไปกับรุ่นพี่ เป็นรุ่นพวกรุ่นพี่ๆอย่างเงี้ยไปด้วยกัน3 คนแล้วก็เล่นแล้วก็กั้น เล่นก็คือเอาแค่เอาดินมากั้นน้ำอ่ะให้มันเป็นเขื่อนน่ะ
<laughs> สร้างเขื่อนเนาะ
แล้วน้ำมันก็จะลึกขึ้นอย่างเงี้ย
สร้างเขื่อน
แม่ฉันมาเจอเท่านั้นแหละโอ้โห ฟาดเลย
หนูว่าน่าจะมีคนไปบอก
ร้องไห้ ถ้าตอนนี้ถ้าฉันโตขึ้นมาหน่อยเหมือนตอนนี้นะฉันจะเถียงเลยว่าน้ำเท่าตาตุ่มไม่ตายหรอก
<laughs>
<laughs> ฉันน่าจะเถียงประมาณนั้นแหละแต่ตอนนั้นเด็กอยู่ไง นี่ ร่มรื่นมาก เย็นเนาะ
เย็นสบาย
ไม่ได้เที่ยวน้ำตกนานแล้วนะในชีวิตอ่ะ เธอเคยเที่ยวน้ำตกบ้างไหม บ้านเธอมีน้ำตกป่ะกาฬสินธุ์อ่ะ
น้อยมาก ไม่มีเอ้ยมีไหมไม่รู้เดี๋ยว
ไม่มีหรอก <laughs>
หนูไม่รู้ข้อมูลมีเขื่อน
เคยออกจากบ้านบ้างหรือเปล่าอยู่ที่บ้านน่ะ
ส่วน ไม่ออก
นอกจากขายน้ำแข็งใสแล้วไปทำอะไรบ้าง
ไม่ออกไปแค่บ้านป้าแล้วก็บ้านตัวเอง
เอาเหรอ
แม่จ้างออกจากบ้านตอนเด็ก
เอาเหรอ
introvert
เฮ้ยชีชอบอ่านหนังสือนะตอนเด็กนะ
ชอบอ่านหนังสือค่ะ เป็นหนอน
อยู่ที่บ้านอยู่ที่ห้อง
ฉันเป็นหนอนกระดึกกระดึก
เออ
อุ้ยมันเป็นสารเลยนะ
ไปเดี๋ยวนั่งเล่นแป๊บแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะไปที่อะไรนะ
รถไฟ
รถไฟแล้วเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นรถไฟกลับไปที่ตัวเมืองกาญจนบุรีตอนบ่าย
กลับ
3 โมงจริงๆรถไฟรอบที่เรามาตอนเช้าอ่ะมันจะกลับตอนช่วง เกือบบ่ายโมงวะประมาณนั้นแหละ
อืม
คือมันมาพัก แป๊บหนึ่งอ่ะพักประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งแหละแล้วก็ตีรถกลับไปเลย รับคนกลับไปอย่างเงี้ย
อืม เพราะว่ามันไม่ทันไงอืม
ก็เลยแบบ ไม่ทันเราก็เลยต้องใช้วิธีการขึ้นรถไฟคันอื่นกลับไปขึ้นรถไฟที่มันเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีแล้วค่อยไปต่อรถตู้กลับที่กทมอีกทีนึง
<laughs> กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน มาแข่งทรงตัวกันค่ะ <laughs> ล้มเป็นคนแรกเลย
สู้สู้
มาค่ะ
เรื่องแข่งขันนี่เราชอบอยู่แล้วเราเป็นคนชอบเอาชนะ
มา เดินไปใช่จริงมา
อะไรยอมได้ก็อย่าไปยอม
ไปใครไปถึงสังขละบุรีก่อนคนนั้นชนะ
ว้ายพี่ดุ๊กหยุดยอมแพ้หนูเถอะหนูขอร้อง
<laughs> เน่ เธอ เธอไม่ชนะฉันก็อยากชนะ นี่ฉันถึงก่อน
แพ้เลยอ่ะ
เย้
โอเคเลย ใครชนะฉันแพ้อ่ะ
ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินของเรา
แพ้อ่ะ
ใครชนะมองหน้าคนนั้นอ้าวไม่มองใครสักคน
มองล้อรถ
เนี่ยมันตรงศาลาเขียวเขาบอกอะ นี่ตรงไหนก็ได้หรือเปล่าลองถามพี่เขาสิ
สวัสดีค่ะ สองแถว
จะไปรถไฟค่ะ
คันไหนก่อน
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
เขารอคนหน้าก่อน
ต้องรอคนให้เต็มก่อนแล้วก็ค่อยไปนะคะ มานั่งรอที่สถานีน้ำตกนะคะเดี๋ยวรอ รถช่วงกี่โมงนะบ่ายสามครึ่ง
มา
เออ รถจะออกช่วงบ่ายสามครึ่งเดี๋ยวเขา
นั่นไงถ่ายใต้ด้านล่างกับบนนี้
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะหมายถึงถ่ายอุจจาระนะ <chuckles> ปวดท้องมานี่อีกละโอ๊ยทำไมหัวเป็นอย่างนี้ <chuckles> ก็ง่ายๆเนาะฟิว
เราจะไปถึงเมืองกาญ 5:30
ประมาณ 5โมง
2 ชั่วโมงเลยนะ
ประมาณนั้น ก็เรามาถึงจากการนะจ๊ะบุรีมาถึงตรงนี้ก็เกือบ2ชั่วโมงเพราะว่าเราถึงตรง
อืม
เมืองกาญ 10:30เรามาถึงตรงนี้ตอนบ่าย เที่ยงเที่ยงครึ่งก็2ชั่วโมง
อืม
ประมาณ
เหมือนแป๊บๆอะตอนนั่ง
ใช่ feel ง่ายๆเนาะ one day trip แบบ
อืม
เออ
เอาเท้ามาแช่น้ำตก
มาเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ย เอาเท้ามาแช่น้ำตกเย็นๆ feel สบายๆแต่
อืม มาดูคนอินเดียเข้าฌานในน้ำตก
<chuckles>
ตลก
มาเที่ยวนั่นแหละมาดูน้ำตกแล้วก็ตอนช่วงจังหวะที่นั่งรถไฟมาน่ะก็ชิลนะสนุกดีมี
มันเขียวช่วงเนี้ย
ฉัน เออมันเป็นช่วงปลาย ช่วงเริ่มต้นหน้าหนาวแหละมันก็เลยยังเขียวอยู่แล้วด้วยปีนี้มันฝนตกมันก็เลยยังเขียวๆแล้วก็อากาศมันก็เย็นๆมันไม่ได้ร้อนไงตอนนั่งรถไฟมามันก็จะ feel แบบสบายๆอย่างเงี้ยเออโอเคนะช่วงเดือนเนี้ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยได้อยู่
ตอนนี้ก็มีลมเนี่ย ปีนี้นะ
นั่นแหละค่ะ <chuckles> แต่ถ้าปีอื่นไม่แน่เพราะว่ามันเย็นอยู่ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรารอรถไฟ
ปีอื่นอาจจะ
แป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะกลับกันแล้วค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะปิดแล้วสิ
ปิดแล้วเหรอ
<chuckles> จะไปไหนอีกอะ
<laughs> เร็วแปลกๆอ่ะงงอ่ะ
<chuckles> เธอจะให้ฉันไปไหนอีกจะไปที่ตัวเมืองกาญเหรอ
แล้วแต่เธอ
เออ
บ๊ายบายค่ะ
<chuckles>
<laughs>
ใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ <chuckles>
น้ำลายหยด <chuckles> เหี้ย
ทางการมาก